ไม่ว่านิยามความรักของคุณเป็นแบบไหน ผมเชื่อว่า ทุกท่านเข้าใจความหมายของคำคำนี้เป็นอย่างดี นั่นก็คือ ความปรารถนาดีที่มีให้ต่อกัน ซึ่งการแสดงออกของความรักได้ดีที่สุด คือการมอบความเชื่อมั่นให้กับคนที่เรารัก เพื่อให้เขาได้มีความมั่นใจในการใช้ชีวิต และมั่นใจว่าจะมีคนที่คอยดูแล เคียงข้างเขาตลอดไป เรื่องสำคัญขนาดนี้ ต้องมีผู้ช่วยครับ คำตอบของเรื่องนี้ก็คือ การสร้างหลักประกันชีวิต สุขภาพ พร้อมบริหารการเงินให้มีความมั่นคง และคนที่คุณจะไว้ใจมอบหมายให้ทำหน้าที่นั้นแทนคุณ ต้องเป็นคนที่คุณไว้ใจ และมั่นใจอย่างสุดๆครับ บริษัท Krungthai-AXA ประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทประกันชีวิตชั้นนำก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากการผนึกกำลังของสององค์กร นั่นก็คือ ธนาคารกรุงไทย ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินการธนาคาร และกลุ่มแอกซ่า ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารสินทรัพย์และประกันชีวิต ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทประกันภัยชั้นนำที่มีเครือข่ายทั่วโลก นับตั้งแต่ก่อตั้ง Krungthai-AXA ประกันชีวิต ก็ได้ทำหน้าที่ให้ความคุ้มครองชีวิตและสุขภาพ ผ่านการวางแผนทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตและสุขภาพที่ครอบคลุมและคุ้มค่า ประกันชีวิตควบการลงทุนผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพ ซึ่งช่วยสร้างความมั่นใจให้กับคุณและคนที่คุณรัก ทั้งหมดนี้ส่งผลให้บริษัทได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ให้เป็นบริษัทประกันชีวิตชั้นนำของประเทศ โดยปัจจุบันบริษัทได้ดูแลลูกค้ากว่า สองล้านสองแสนราย มีฝ่ายขายคุณภาพพร้อมให้คำแนะนำอย่างมืออาชีพกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน ด้วยบุคลากรที่มุ่งมั่น ระบบบริหารจัดการที่ได้มาตรฐาน การดำเนินธุรกิจโดยมีลูกค้าเป็นศูนย์กลาง พร้อมเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ Krungthai-AXA ประกันชีวิต ได้รับรางวัลอย่างมากมายทั้งในระดับประเทศและนานาชาติในทุกๆปี และยังได้รับรางวัลสุดยอดนายจ้างดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Thailand Best Employer สองพันยี่สิบ จากบริษัท Kincentric แต่รางวัลที่แท้จริงของเราก็คือ ความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ปกป้องลูกค้าของเราทุกคน ดูแลเคียงข้างเสมือนสมาชิกในครอบครัว พร้อมทั้งสนับสนุนให้คุณมีความเชื่อมั่นในพลังของตนเอง Krungthai-AXA ประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป